สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest หลายคนก็บอกว่าไม่ช้อปปิ้งเลยเหรอ ไม่ช้อปปิ้งเลยเหรอ จริงๆก็ช้อปปิ้งนะคุณผู้ชม แต่ว่าคือแบบขี้เกียจนะครับที่จะมาเปิดถุงนะคะ วันนี้ก็กลับมาตามฤกษ์ตามชัยค่ะคุณผู้ชมคะ ในเดือนที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์นี่ Sephora ลดถึง2ครั้งดิฉันก็แบบ ลดเก่งดิฉันก็ซื้อเก่งนะคะคุณผู้ชมก็ลดถึง2ครั้งนะคะในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแล้วก็สิ้นเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ซื้อนะคะคุณผู้ชม Sephora ลดแล้วก็ยังอุดหนุน Sephora เหมือนเดิมนะคะซึ่งวันนี้ก็เปิดถุงช้อปปิ้งของมาจาก Sephora บ้างนะคะแล้วก็จากร้านที่เราชอบอีกร้านหนึ่งนั่นคือร้าน Would You Love It นะคะคุณผู้ชมก็วันนี้มาดูนะคะว่าไปซื้ออะไรมาบ้างมีอะไรมาแชร์คุณผู้ชมบ้างนะคะคุณผู้ชมก็หลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่เราก็ไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะคะที่จะสะสมและไม่เคยพลาดนะคะที่จะลองให้เหมือนกับทุกคนที่มีคนได้ลองกันนะคะเราก็ไปซื้อกันตามกระแสเหมือนกันค่ะดิฉันก็ดูรีวิวคนอื่นดิฉันก็แบบเฮ้ยมันดีจริงเหรอมันปังจริงไหมก็เลยลองซื้อมาลองบ้างนะคะคุณผู้ชมแต่สำหรับใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆค่ะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ จากใกล้ตัวเลยนะครับผู้ชมฉันก็ไม่รู้จะเรียงอะไรนะแต่ว่าก็คือจากใกล้ตัวแล้วกันนี้ก็คือได้ใช้ไปแล้วนะคะนั่นก็คือ Fenty Skin ค่ะคุณผู้ชมไปซื้อเป็นเซตแบบที่เขาเป็น trial 3 ชิ้นเนี่ยมาลองเพื่อที่จะมารีวิวคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวไปขอใช้ครบประมาณ1เดือนก่อนแล้วไปจะมาเล่าให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะคะซึ่งในเซตประกอบไปด้วย Fat Water นะคะน้ำที่เขาบอกว่าเป็นเสมือนกับเซรั่มเป็นเสมือนกับน้ำตบใดๆนะคะเบคก็เลยซื้อมาลองดูนะคะเป็นเซตว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะแล้วก็มี Hydra Vizor นะคะครีมตาตอนเช้าแล้วก็เป็น Total Cleanser นะคะทั้ง3ชิ้นนี้เนี่ยมาในเซตเดียวกันนะคะถ้าเบคจำไม่ผิดราคาอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคคุ้มดิฉันต้องโดน1แมทเก๋ๆนะคะก็เลยไปโดนมานะคะสำหรับสิ่งนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเดี๋ยวไปใช้จบแล้วเบคจะมารีวิวคุณผู้ชมฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะตอนนี้ใช้มาครึ่งคอร์สแล้วเลยครึ่งคอร์สเดี๋ยวจะมารีวิวคุณผู้ชมดูนะคะ อ่ะถุงจาก Sephora ค่ะ Sephora เบคก็ซื้อ Sephora ออนไลน์ด้วยแล้วก็ Sephora ที่ store ด้วยในบางครั้งนะคะเบคก็ไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมครับ palette จาก Huda Beauty เบคไม่พลาดแน่นอนนะคะนี่เป็นอีกหนึ่ง palette ที่เบครู้สึกว่าเป็น palette กันตายและเป็น palette ที่รอดแน่ๆนะคะนี่คือ New Nude จาก Huda Beauty นะคะคือเบคได้ดูสีแล้วแล้วเบครู้สึกว่าเป็นสีที่เบคชอบแล้วเบครู้สึกว่ามันคือสีที่ safe zone สำหรับทุกคนมากอ่ะคุณผู้ชมดูสิ palette เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็สีข้างในก็จะเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้เบครู้สึกว่าสีมันมีความแบบโอ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์มากเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวยังไงเบสจะมาลองแต่งในช่อง Snowbest Ananza ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะว่าแต่งออกมาแล้วลุคมันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมแปรงอีกแล้วค่ะครั้งนี้ได้แปรงมา2อันนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือแปรงจาก Zoeva ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ Zoeva 102 Silk Finish Foundation Brush นั่นเองนะคะนี่อยากจะแกะให้คุณผู้ชมดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าวันนั้นเราแกะแล้วแต่เรายังไม่ได้อันออกมานะคะ ซึ่งตอนที่เบสลองสัมผัสที่เคาน์เตอร์เนี่ยเบสรู้สึกว่ามันเป็นแปรงหนึ่งอันที่ถ้าเบสเอามาลงรองพื้นหรือว่าทาแป้งผสมรองพื้นเนี่ยมันน่าจะสวยนะคะ เบสติดใจอย่างหนึ่งในเรื่องของด้ามเนี่ยรู้สึกว่าด้ามมันจะสั้นกว่าแปรงอื่นที่เบสมีในคอลเลกชันนะคะ แต่พูดถึงน้ำหนักแล้วก็โอเคยังไงก็ตามเดี๋ยวเบสเอามาลองให้คุณผู้ชมดูแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากได้ก็ไปลองตามที่ Sephora ได้นะคะ นี่คือแปรง ZOEVA 102 ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นจะเป็นแปรงของ Pat McGrath นะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมรู้ดีอยู่แล้วว่า Pat McGrath เนี่ยคือแบรนด์ชั้นนำของโลกและเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน Sephora มาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งที่เบสซื้อมาเนี่ยเบสรู้สึกว่าเราก็อยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ luxury แพงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ขายแปรงถึงอันละประมาณแบบ 2,500 ขนาดนี้เนี่ยแปรงเขาจะดีขนาดไหนนะคะ แต่พอได้ดูdetail แล้วก็ได้จับแพ็กเกจแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วแพ็กเกจอะไรก็ไม่ได้ดูหรูหราไม่ได้ใส่กล่องอะไรมานะคะ นี่ขนาด Zoeva ละ 800 ยังใส่กล่องมาอย่างสวยคุณผู้ชม แต่นี่คือเราก็เข้าใจอย่างนึงว่าคอนเซปต์ของแบรนด์เขาอยากทำให้มันรู้สึกว่ามีความเป็นแบบนี้มีความเก๋ไก๋แบบนี้นะคะ สิ่งที่เป็นเห็นเนี่ยเป็นแปรง1อันนะคะ เป็น Skin Fetish Sublime Perfection Powder Brush นะคะ ซึ่งสิ่งที่เบสเห็นตอนที่เบสอยากได้นี่เบสรู้สึกว่ามันทาได้ทั้งแป้งแล้วก็bronzer ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเบสเอามาลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะ แต่ข้างหลังเขียนว่า Made in China นะคุณผู้ชม แล้วก็แบบขายราคาค่อนข้างสูงอะรู้สึกว่าแบบ จริงๆก็ราคาสูงนะราคาแบบเกือบ 3,000 แปรงอันเดียวอะให้คุณผู้ชมดูนะคะ แกะออกมา ก็ไม่ได้แพ็กเกจไม่ได้มีความหรูหราอะไรเลยค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบนี้ติดกาวสกอตเทปธรรมดาธรรมดามานะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แปรงก็โอ้อ๋อแปรงเบาๆ แปรงเบานะคะ แปรงเบาเบสกำลังคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรามองจากภายนอกเนี่ยมันเหมือนหลายอันที่เบสมีไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จริงๆเบสมีอีกอันหนึงที่เป็น ELF หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ยังไงก็ตามแต่เบสจะลองดูนะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักแล้วก็ด้ามแปรงที่เบสจับเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันพอดีมืออยู่นะยังไงก็ตามแต่เบสลองแล้วเบสมาบอกคุณผู้ชมอีกทีนึงนะคะว่าโอเคหรือว่าไม่โอเคนะคะคุณผู้ชมสองอย่างหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นคอนซีลเลอร์กับแป้งของSmashbox นะคะ เป็นแป้งอันนี้ค่ะ แป้งPhoto Filter Powder Foundation ค่ะคุณผู้ชมเป็นสีเบอร์ 5 ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมแป้ง คุณผู้ชมดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นเบอร์เข้มสุดแล้วแล้วแบบโชคดีมากตอนที่ไปซื้อเนี่ยเขาลด 50% ก็เลยแบบโอเค งั้นรับมาหนึ่งชิ้น <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ แล้วก็แบบจะลองใช้กับ แปรงปัดแป้งดูว่าจะโอเคไหมนะคะ ข้างล่างก็มีแบบ พับมาให้นะ แต่ไม่รู้ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะคือมันควรจะมีรูๆเพราะบางครั้งพับเราต้องการระบายอากาศ ถ้าแบบพับมันอยู่ข้างใต้แบบนี้นะ บางครั้งพับมันต้องการการระบายอากาศ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะคะว่าเป็นยังไง แต่เบสอยากสังเกตว่าแป้งผสมรองพื้นหลายๆแบรนด์เนี่ยไม่ค่อยทำมาให้กับแปรงนะชอบให้กับพับซึ่งแบบบางครั้งมันดูหนาแป้งผสมรองพื้นอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นในส่วนของPhoto Filter นะครับ Powder Foundation ค่ะ ก็ทาแล้วอาจจะเหมือน HD Foundation ตัวที่เบสชอบจาก Makeup Forever ก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะต่อไปก็จะเป็น Authentic Skin Perfector นะคะเป็น Retouch Concealer จากแบรนด์ Zoeva ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าคุณผู้ชมรู้ว่าแบรนด์ Zoeva เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีแกะยังไงอะแกะไม่ออกอะนางแบบติดมาแน่นมากนะ แบรนด์ Zoeva เป็นนางไม่แกะเนาะแบรนด์ Zoeva เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าซื้ออันนี้มาแล้วราคามันก็โอเครับได้นะคะ ตอนนั้นซื้อลด 40% เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ลองดูไม่เสียหายนะครับคุณผู้ชมสำหรับ Zoeva ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะของอย่างหนึ่งจาก Sephora เนี่ยเบสอยากจะนำเสนอมากเพราะว่ามันดูมีกิมมิคมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเบสให้คุณผู้ชมดูนะ นี่เลย อันนี้นะคะเขา เป็น Beauty Blender ค่ะคุณผู้ชมคะ Beauty Blender Bio Pure นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ขอบคุณ Beauty Blender นะคะที่ส่งมาให้เบสก็เลยเอามาเปิดในคลิปนี้ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นของที่มีขายอยู่ใน Sephora นะคะ ขอบคุณไปอย่างสูงนะคะ ซึ่ง Beauty Blender อันนี้มีข้อดียังไงคือเขาบอกว่าเป็น Beauty Blender อันแรกเลยของคอลเลคชันของเขาทั้งหมดนะคะ ที่ทำมาจาก plant based ถึง 60% นั่นก็มีความหมายว่าเป็นกรรมวิธีการทำเป็นธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติถึง 60% รวมถึงแพ็กเกจเขาที่เป็นรีไซเคิลด้วยนะคะ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันโอเคนะ เพราะยังไงก็ตามเวลาสมมติว่าเราใช้Beauty Blender เนี่ยพอครบ 3 เดือน เราต้องทิ้งมันอยู่แล้ว แต่ไม่ทิ้งเราไปจะเก็บไปชอบเก็บมันชอบเก็บมันไว้นะคะ แต่ไม่ว่าแพ็กเกจเขาโอเคทำมารอบนี้ก็คือสีสวยและที่สำคัญคือเขาก็เคลมเราก็เชื่อเพราะว่าแบรนด์ระดับโลกเขาเคลมเราก็เชื่ออยู่แล้วนะคะเพราะว่าทำไมเราจะต้องเถียงในเมื่อที่เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ฟังเขาไว้นะคะ แล้วก็คิดตามเขาว่าเขาก็เป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะสำหรับ Beauty Blender นะคะผู้ชมก็แน่นอนค่ะมาพร้อมกับ Blender Cleanser Solid นะคะนี่เป็น Unscented นะคะไม่มีกลิ่นค่ะแต่ว่าใช้ดีมาก ใช้ดีมากจากมากประมาณล้านตัวนะคะผู้ชมสำหรับตัวนี้นะคะเป็นสบู่ล้างแปรงสบู่ล้างฟองน้ำได้หมดเก๋ๆอะแกจัดไปหนึ่งค่ะ <laughs> นะครับผู้ชมก็แล้วก็ของแถมเล็กๆน้อยๆนะคะจาก Sephora ก็ครั้งนี้นางก็ใจดีเนาะนางก็ใจดีนะ จะบอกว่าซื้อ Sephora ที่สาขาหลายๆสาขาแทบจะไม่ได้ของแถมเลยเหมือน คือแกงกของแถมทำไมฉันก็ไม่รู้นะ เพราะฉันรู้ว่าแบรนด์ก็คงส่งให้เธอ แล้วเธอจะงกทำไมนะคะ อันนี้ได้มาจากออนไลน์นะก็เป็นซองๆอะไรแบบนี้ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าใช้ก็ไม่ได้ผลอะไรอยู่แล้วนะคะ3ซองนะให้เลือก3ซองแล้วก็3ซองก็3ซองนะคะสำหรับอันนี้ แล้วก็จาก Sephora ที่เป็นสาขาก็ได้มาอีก 2 อันนะคะได้มาจากสาขาสยามเซ็นเตอร์นะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กรุณาให้ของแถมมาบ้างนะคะ อันนี้เป็น Becca Skin Love นะคะเป็น primer นะฮะคือเบสเคยทดลองเนื้อแล้วแต่เบสยังไม่เคยใช้บนหน้าซึ่งครั้งนี้ไม่ได้ใช้บนหน้าแล้วเบสจะลองว่าเป็นยังไงนะคะอีกอันหนึ่งก็เป็นตัวฮิตเลยเนาะก็เป็น Photo Finish จาก Smashbox นะคะคุณผู้ชมก็ได้มา2อันขอขอบคุณทาง Sephora สาขา Siam Center มากๆนะคะณที่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะถุงต่อไปค่ะมาจากร้าน Would You Love It ค่ะคุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมดูถุงนี้ถุงเขาสวยมากนะคะสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้จักร้าน Would You Love It คืออะไรร้าน Would You Love It คือร้านขายสกินแคร์ขายผลิตภัณฑ์ความงามหลายๆอย่างที่รวมมาจากหลายๆที่ในมุมโลกนี้นะคะมักจะเป็น niche skincare นั่นคือเป็นสกินแคร์ที่ใหม่ๆดูเก๋ๆดูปังๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งครั้งนี้ไปได้ซื้อของมาจากร้านนี้ด้วยนะคะสำหรับหลายคนที่ไม่รู้จักร้านนี้ว่าร้านนี้ขายแบรนด์อะไรดังๆก็พวก Insium พวกอันเนี้ย Emma Hardie หลายแบรนด์นะคะคุณผู้ชมลองไปดูได้นะคะที่ Would You Love It นะยังไงเดี๋ยวไปขึ้นลิงก์แล้วขึ้นสาขาขึ้นข้อมูลให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะร้าน Would You Love It ครั้งนี้นะคะไปได้ซื้อสิ่งนี้มาค่ะคุณผู้ชมเป็น MartiDerm นะคะ La Formula เป็น Platinum นะคะ Photo Age ค่ะซึ่งเป็นเสมือนกับเขาเรียกว่าเอ็มพูบ้างในยุคนี้นะคะก็เป็นยุคที่แบบเอ็มพูรุ่งเรืองเอ็มพูมาแรงนะคะซึ่งก็ได้ซื้อเอ็มพูตัวนี้มาราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 1,750 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีเอ็มพูมาให้10หลอดนะพี่ก็ยังไม่รู้ว่าวิธีในการใช้ยังไงนะก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะแล้วก็อันนี้ก็มีที่ตั้งมีอะไรวิธีคู่มือนะซึ่งแบบเราก็จะต้องอ่านแล้วก็ศึกษาก่อนใช้นะคะสำหรับเอ็มพูตัวนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เปิดถุงกันเพียงเท่านี้นะคะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ฮิตหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากลองมากๆก็ส่วนมากก็คือเราอยากลองนะคะเราจะได้เอามาบอกต่อคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza นะคะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเบสจะรีวิวอะไรเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมบ่อยๆนะถ้าเบสทำได้เบสจะทำให้เต็มที่เลยนะเพราะแบบช่วงนี้แบบว่างานค่อนข้างเยอะนะคะยังไงก็ฝาก Chapter One Beauty ให้คุณผู้ชมได้ติดตามด้วยนะคะก็ยังติดตามกันได้นะคะใน IG Chapter One Beauty ค่ะวันนี้ลิปที่ทาบนปากแน่นอนค่ะเป็นสี New Star จาก Chapter One Beauty นะคะสำหรับใครที่อยากติดต่อซื้อสามารถซื้อได้ที่ Lazada ก็ได้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็ลองติดตามดูนะคะแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อใน Instagram ของ Chapter One Beauty ด้วยนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบค่ะแต่ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะจำได้ไหมคะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยโต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ